นี้นะครับให้สัญญาณปล่อยขบวนรถด่วนพิเศษสินค้าที่ 985 นะครับ ต้นทางจากกรุงเทพปลายทางสุไหงโกลก ออกจากสถานีชุมทางหาดใหญ่นะครับ ในชานชาลาที่ 2ตอนนี้ 985 นะครับ ได้หัวรถจักร อัลสตอม 4415 ทำขบวนนะครับ ออกจากสถานีชุมทางหาดใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ